สวัสดีค่ะ แม่น้องจูนกินแซบมาแล้วจ้า มื้อนี้มากินข้าวเช้านำกัน ขณะนี้เวลา 10 นาฬิกาเนาะ ประมาณ 10 นาฬิกา 10 โมงเช้า ไปส่งไอ้จุนมาแต่โรงเรียน กลับมากะล้างหม้อใส่น้อยลูกสาวหล่าแล้ว แล้วกะฝนมันตกมันเปื้อนหลายก็มากินข้าว เฮ็ดตำบักหุ่งกิน ได้ไปตลาด ไปได้กุ้งมา มาตำกุ้งสดกับ ได้ซี่โครงหมูโลตัสมาจ้า มาย่าง ปลาทู อาหารแบบบ้านๆ เฮานั่นแหละจ้า มาเด้อ มากินนำกันเด้อ มากินนำกันเด้อจ้า มาเด้อจ้า มากินข้าวกับตาขมอนยายติ่งเด้อ ป้ามวนเด้อ
ปลายังบ่ได้ลงอยู่ช่วงนี้ ยังบ่ได้ลงหาปลาอยู่ กำลังพาหลานเข้าไปโรงเรียนอยู่
<laughs> ยังเห่อหลานน้อยอยู่ติ มาเด้อ ผู้ใดอยู่เมืองนอกเมืองนามากินข้าวเช้านำกันเด้อ ประมาณ 10 โมงเช้าเนี่ยจ้า ขออนุญาตขัดตะหมาดโลด พู้นนะ กินข้าวกับตำบักหุ่ง ตำกุ้งสด อาหารบ้านๆ เฮานี่แหละ ซี่โครงหมูโลตัส ไปส่งลูกก็เลยแวะซื้อซี่โครงมา
อยากกินสิ
นี่สดเด็ดเฮานี่ ผู้ใดอยู่เมืองนอกก็สิเป็นตาสะออน อยู่เมืองไทยก็สิบ่สะออนยามใด เอาพ่อกินเลย กินเลย
อยากจังซี่
มาเด้อป้ามวนเด้อ
เออ อยากกินปลาก็มีอยู่เด้ หันบ่เฮ็ดกิน จะเปลี่ยนอาหาร
เฮาหาบ่ปานใดดอกก็พวกนี่หั่น นี่
แม่จะ
กินได้เบิดมื้อ
จ้า มาเด้อ มาเด้อ กินข้าวนำกันเด้อ อยากกินจังซี่ ปลากันหยุดไว้ซะก่อน
อันนี้คุณตากับคุณยายน้องจูเลอร์เด้อ นี่แหละมาอยู่กับตากับยาย แล้วมื้อเช้าพากันไปส่งเพิ่นเบิดสุคน
ผักพาย
กินกับตำบักหุ่ง
กินอหย่างเนาะ
มันจะแป้นแปมปอ พี่มักกิน กินเพื่อเลยเด้อ เหนียว คนที่อยู่เมืองนอกสิกลับมาเมืองไทยน่ะ บอกไว้ก่อนเดือนหนึ่งเด้อจ้าเด้อ คันสิเอาปลาแห้งปลาหยังก็ได้ คันมาเดี๋ยวสิเอาโลด บ่มีเด้อจ้า ของขาดตลาด แต่ว่าช่วงนี้คือสิบ่ได้มาดอกเนาะ เนี่ย โคโรนา เพิ่นยังให้ส่งไปบ่
ส่งได้อยู่วะ
แม่มันเป็นจะส่งไปแหง มันกินออกกิน
มันปลาแห้งไข่กว่าปลาเปียกอยู่
คันซีมไปดีได้อยู่ดอก สาวใบมาเด้อสาวใบเด้อ เออผักหยังก็ ผักหยังก็
พาย
ผักพายกับตำบักหุ่งมันแซ่บ
ผักพาย เมืองนอกเขาสิบ่มีเนาะผักอันนี้
โอ้ยมันจะใช่ <laughs> ผักแว่นพะมีได้เขาจะปลูกได้ผักแว่น
เกิดในน้ำเนี่ยผักแว่น
เพิ่นเอาใส่กระถางไว้ได้กินดูอยู่ผักแว่นนะแต่ว่าผักพายบ่มี
ผักอันนี้มันเกิดเป็นฤดูคือกันนั่นนี่
ถ้าจะปลูกก็ได้ด้วยกัน
เกิดเป็นฤดูอันนี้ก็ได้
แม่นบ่
ยามนี้ยังได้กินได้
อืม
ไม่ได้กินตลอดเลย
ว่าถ้าเขาปลูกเอาได้กินตลอดเพราะว่าเขาดูแล
อืม เดี๋ยวนี้เขาปลูกไปแล้วผักพวกนี้มันอยากดับแล้วเขามีแต่ปลูกเอา
ขโมยริมเอาไปฮะเขาจะไปบุงไปกล้าปลูก
ผักสะแงงอันนี้ก็เดี๋ยวนี้ก็ยัง
ผักสะแงงก็ขายตลอด
อืม
ผักสะแงงก็ได้ เขาในมันแบบขยายพันธุ์ไปเรื่อยนะ
มันพากันมาแล้ว คือว่ามาแล้ว
ไป
ประมาณ มา
จัก
มาทอดกฐิน
มันบอกเพิ่นไปโทรมาหาเจ้าบ่จ้ะ
โทรอยู่
ว่าพื้นเจ้าเด้อประมวลเด้อ ได้ยินแล้วกะโทรกลับด่วน
เมื่อไหร่จะฮอดบ้านนะ
<laughs>
ลุงปุ้มมาน้ำอยู่บ่
โทรกลับด่วน เขาอยู่บ่มาเบิ่งตัวแล้วเขาอยู่จังไดลุงปุ้ม
บ่นี่แหละเผาของ ขายอาหารลิง
ไม่ได้ไปดอกเขาลูกมันไป
ก็ลูกกันเด้เฝ้า
มาเบิด
ถ่าคันมาเนาะ
มาเบิด
อืมแล้วทุกคนเลยเนาะ
เจ้ากับพี่แต่ละ เห็นต้องเสร็จเลยนะ นี่แหละ
จัก
น้ำมันยังท่วมอยู่บ่
รถแพ้แล้ว
อาทิตย์หน้าสิต้มปลาแดกอ่ะ ปลาแดกสองขวดเบิดต้มสูตรเขาเลยนะ
อยากเลยอึด
อืมมันต้มไม่ตำมะฮุ่งนะ
โอ้
ไปอึด ไปช้องปุ๋ยแล้วก็ จะไปต้มต่างหาก
สูตรเฮาแซ่บกว่า
ปลา ปลาที่มันเสียน่ะเฮ็ดไว้มันได้บ่เหม็นได้ล่ะ
เอาตะไคร้เอา มันรักกินเอา อัน นี่นะ
เขาก็ส่วนมากเขาเฮ็ดปลาเสียและเฮ็ดปลาแดก
ปลาดอง
มันสิเหม็นล่ะ
ปลาดีเขาก็บ่เฮ็ดดอก ดีเขาก็ขายเป็นปลาสดเนาะ ปลาที่เสียแล้วเนี่ยที่เขาเฮ็ดหั่น
มันนุ่มบ่ มัน
มื้อแลงเจ้าสิไปอัน เอาปลาบ่
ไม่
รักมันก่อน
คนที่แก่เนาะ ต้องไปนอนพุ่นแหละ
เมื่อคืนนี่ลุงไปกินหว่า
แล้วต้องได้บักหลายเนาะ
10 กว่าโลอยู่
15 โลเหรอ
ขายเบิดบ่ฮะ
บ่คู่กันสิแบ่งกัน
ไปเอารถไปแล้วพ่อ เนาะ พ่ออ่อน
ว่าต้องไปนอนนอนพุ่นนอนถ่าไป
งั้นไปเลย
บ่ได้เลิกแกงลกไปก็นอนน่ะ นอนถ่าเดือนตกพู้นแหล้วเดือนแจ้งมันสิบ่เต้นแล้วว่าง่าย
ผู้ใดตั้งนาฬิกาปลุกซุคืนเจ้าบ่
ต้องเอาไหม
ตั้งเฮ็ดหยัง
ลุกตลอด
ตั้งตึกกระดุ้ง เวลาเขาไปเขามา
ตี 2เอาบ่ตี 2โอ้ว่าผู้ใดที่เขาคือตื่นในเช้าใช่ปะ
ปิดไว้แหละ
ปิดไว้ลุกมันก็ปิดไว้เช้าไปแล้วก็ปิดแล้วก็นอนต่อ แต่ว่าขอนยามนั้นต้องลุกเด้ขอนยามนั้น
นั่นบ่
ยามตึกกระดุ้งต้องลุก
คือเวลานอนนี่
เพื่อนกันก็คน
ฮอด 3-4 ทุ่มไปเลยคันปลางดก็คือนอน
เพื่อนกันกับตานะตาซักนะ
พวกเจ้าสิลงมื้อใดซะกระดุง
ปกติมันพอลงแล้วห้อนบ่ทันได้มีเวลาลง
โอ้ยคอยลงกระโดดลุก
เจ้าสิไปเฮ็ดหยังก่อนบ่
ไปเสริมทางก็
ไปเสริมถัง
เมื่อวานนี้ไปซื้อทางอัน เสริมแพให้เพิ่นจ้ะ เบิดมื้อเบิดเว้นเลยบ่ได้เฮ็ดคลิป ขออภัย ออกตั้งแต่6 โมงเช้ากลับเข้าบ้าน6 โมงแลงกะ ใครจะเลิกไปสมัครเรียนมื้อเนาะพา ตาตีเพิ่นป้ากับน้าเพิ่นไปส่งสนามบิน กลับไปทำงานกรุงเทพ กลับมากับพาจุเลอไปสมัครเรียน แล้วก็ไปเลาะหาซื้ออันถังเนาะคำมับเลย มันบ่มีเด้หม่องนั้นเด้
ของเคยเอามันบ่มีแล้ว
เบิด
มันขาด
หน่อยมาหน่อย
เอาเขาจอดเฮ็ดน้ำแพหลายเลย แต่ว่าส่วนมากมันแพกระดุงเขาเจ้าสิเฮ็ดแพ
เอา กุ้งตัวบ้าไงถึกๆ
สำราญ แพนั่งกินซื่อๆ
กินข้าวเก่งกินข้าว
ไปขายของบ่
กินข้าวเก่ง เก่งกินข้าวเก่ง
ไอ้เก่งกินข้าว
เปิดหัวเข้าไปหายายผมบ่
เราก็ยังขายของคือเก่าแล้วแหละ
ว้าว
แบบนั้นอ่ะ โอ๊ยเดี๋ยวลืมอ้างใครอยู่เมืองนอกเด้อ
ได้ยัง
นะตำมาหุ่ง
หนาอะไร
อ้าวมาเกาะ
เยอะมาก
มาแม่ มาแม่ ตำ
มาผู้เดียวบอก
มาแม่พอต้องไหน
เขาหาแล้ว
ไม่ได้รับ
ลงไป
สวัสดีแฟนคลับนะ
สวัสดีครับ อย่าลืมช่อง
แม่น้องจูนกินแซ่บ
แม่น้องจูนกินแซ่บนะครับ
จักหน่อยสิเปิดให้ซองตายายอยู่จ้ะวิธีไทยบ้าน จักหน่อยก่อน
เริ่มมีรายได้เข้ามาแล้วบ่
น้องหาก็เปิด
มาเจอที่เขา
แซ่บๆ ไปเปิดไหมแม่
อันนี้เป็นตอนเกรงใจนะครับลองครับ
ตอนเกรงใจนี่ไหนเอ็กเล็กอยู่ข้างล่าง
คำใหญ่ๆครับ
ตำกุ้งใส่
ไปมา
ตำหุ่ง
ไปกินก็ตำมะม่วงค่ะ ไปไหนแม่เตอะ
เอ๊ะมือก็พ่อพยายาม
ตำหุ่งคู่ข้าว
ยามกุ้งฝอย
เอาคาบใดบ่กินมันก็ขึ้นฮอดได้ล่ะ
เอาพาเพิ่นไปนั่งเรือผี
ไปเฮานี่ เรียบร้อยแล้วลงคลิปพร้อม
คุณจะบอกต้องมึงไหม
ไม่ได้
ไม่ได้เบิ่งบอก ไปเดินแจ้ง
เทคนิคในการกินต้องเอาปากกว้าง
หยอดสตางค์ก่อน
เออ
เจ้าเห็ดเพจนำบ่ขายค่ะ
ขายเพชรธรรมดา
นี่กางเกงว่ามันสิวะ ว่าบ่
มีแล้วมาแพงอ่ะ ก็ชื่อว่าใส่ตัวเกือบพันเลย แพงนะ
รุ่นสามตัวร้อยนี่นะไปซื้อ
มีแล้วเนาะมันก็ขาดแล้วนะ
บ่
มันขาดไว้อะเนาะ
ของนอกมันทน
แม่นอยู่
บ่คือของไทย
ว่าเขานุ่งไป หาปูหาปลานุ่งแล้วก็โอ้แต่ปานนั้นก็ยัง
ขาดไว้ บ่คือกางเกง
10 นาทีละ
ข้าวเหนียวเอ้ย
อุ่นเขาเย็น
พี่น้องจ้าขออนุญาตนอกไม้หลังไม้เลยจ้ะมันโดนพวกมันสิหนาเบื่อสำหรับคลิปนี้พ่อที่นี่ทาเบิ่งคลิปต่อไป มักก็กดไลค์ถึกใจก็กดแชร์มากันอีหลีก็กดติดตามนะจ้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย